เราเห็น agent ที่เขาทำงานเนี่ยเขาไม่ได้เป็นที่พึ่งให้เราจริงๆ กว่าจะมีออฟฟิศผมใช้ร้านกาแฟกับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งทำงาน 8 เดือน อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกับเขา เราต้องทำระบบแล้วระบบนี้มันจะต้องให้คนอื่นใช้ทั่วประเทศ ผมเป็นพนักงานบริษัทหาโอกาสในการที่เราอยากจะลงทุน ก็เน้นเป็นคอนโดซื้อมาขายไปซื้อมาปล่อยเช่า ถ้านับตอนนี้ก็เล่นไป10 ปีแล้ว เราเห็น agent ที่เขาทำงานเนี่ยเอ้ยมันยังมี room ที่เขาจะพัฒนาได้ เราก็รู้สึกว่าคุณน่าจะทำเรื่องนี้น่าจะทำเรื่องนี้นะเขาไม่ได้เป็นที่พึ่งให้เราจริง ๆ คือเรามองว่าคนที่ทำอาชีพนี้เขาควรจะ consult ว่าเราควรจะทำอย่างไรกับทรัพย์สินให้มันขายออกหรือว่าปล่อยเช่าให้ได้ และเราก็คิดว่าเอ้ยเมื่อไหร่เราจะเลิกบ่นกับคนอื่น ในเมื่อเราเห็นโอกาสแล้วเราทำไมเราไม่ทำแล้วถ้าเราคิด advance กว่าเขาเรา provide อะไรในสิ่งที่คนอื่นเขาต้องการมากกว่าทำไมเราจะอยู่ไม่ได้อะ เคลียร์หนี้สินเคลียร์ทุกอย่างพอครบ3 ปีทุกอย่างมันเข้าโป๊ะเชะผมลาออกจากงานเลย ชื่อแบรนด์ยังไม่รู้จักอะไรเลย ตั้งธงตั้งแต่วันแรกอยากจะสร้างโมเดลให้คนอื่นมาร่วมกับเราให้ได้ คือทำหลายคนมันสนุกกว่าทำคนเดียวอยู่แล้วอะคนทำคนเดียวเนี่ยโหยหาทีม แต่นี่เราเจอกันทุกเช้าแลกพลังกันตลอดด้วยพื้นฐานเนี่ยเราเป็นคนเอาจริงเอาจังเพราะเราเป็นผู้นำครอบครัวไงแฟนอะกังวลแต่แฟนไม่พูดอะไร แต่ผมไม่ได้กังวลเลยนะผมรู้ว่าผมสนุกกับมัน ตื่นเช้ามาเนี่ยผมแต่งตัวเหมือนไปออฟฟิศเหมือนเดิม ผมใช้ร้านกาแฟกับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งทำงานส่วนตัว 8 เดือน กว่าจะมีออฟฟิศผมก็โชคดีที่ทำงานเดิมเนี่ยเราเป็นพนักงานแต่เราดูแลทีมงานขาย เรามีทักษะในการสื่อสารทำงานในเชิงกลยุทธ์มาด้วยดังนั้นเรามองภาพกว้าง แต่ว่าผมว่าครูพักลักจำไม่มีคนสอนผม เอกสารทุกชิ้นเนี่ยเราสร้างเราเองเราทำเองทุกอย่าง มันตกผลึกสร้างเป็นหลักสูตรในการสอนทีมงานได้ ที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือการจริงใจที่จะคุยกับเขา ผมทำคนเดียวมีน้องคนหนึ่งแต่ว่าผมทำอยู่ได้คนเดียว เราทำได้ทำไมมันทำไม่ได้วะเราก็เลยมาหาอย่างที่บอกว่าอะไรคือ key point เซลล์เนี่ยตื่นมาแล้วไม่รู้จะไปไหนนี่ตายแล้ว ไม่มี activity ทางด้านการขายจบเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยสร้าง key point มันก็ลองผิดลองถูกอยู่ปีครึ่งอ่ะมันเริ่มมาเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็คนที่รับเข้ามาเป็นคนที่ 3 คนที่ 4 เริ่มทำได้เนี่ยเราปรับมาถูกแล้วแล้วเรารู้ว่าเราต้องเน้นเรื่องอะไร ผมก็เลยสร้างหลักสูตรเลยผมเรียกว่า SAT Smart Agent Training Course คนที่มาเป็นเซลล์ full time ของคอนโดแมงมุม เข้าเรียนหลักสูตรนี้หมด อยู่กับเราทุกวันอยู่กับเราทุกวันมาประชุมมาได้อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็น guideline อยู่ที่ภาคสนามเขาจะต้องฝึกตาม guideline นั้น เอาคอนโดนำหน้า เพราะเวลาคน search เนี่ยพิมพ์คำว่าคอนโดมันขึ้นกับเรากันเลย มันเอฟเฟกกับเรา แล้วคำว่าแมงมุมเนี่ยความหมายมันคือคำว่า network เป็นใย network เนี่ยเป็นคำไทยฟังง่ายๆ เดี๋ยวนี้เขาเรียกผมมิสเตอร์แมงมุม อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกับเขา วันนี้ต้องคิดว่าบริษัทใหม่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมีไฟมีพลังมากกว่าเราอีก เราต้องทำระบบแล้วระบบนี้มันจะต้องให้คนอื่นใช้ทั่วประเทศ มีออฟฟิศแบบนี้ในเชียงใหม่ในจังหวัดใหญ่ๆ ไป contribute ช่วยให้กับคน ในแต่ละพื้นที่ สมมุติถ้าเราทำได้ที่กรุงเทพมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่โคลนนิ่งระบบแบบนี้ดีๆ วิธีการทำงานดีๆ และใช้ระบบเดียวกัน ไปอยู่ที่เชียงใหม่ไปอยู่ที่ภูเก็ต ก็รวมๆแล้วเกือบ50 คนครับผม ที่ออกไปก็ อยู่ในตลาดเห็นเยอะแยะนะบางคนก็เปิดบริษัท แล้วเราก็ดีใจกับเขาน้องอยู่ได้ แต่ว่าแน่นอนเนี่ยคนอยู่กับเราเราก็ต้องทำให้เขาโตแล้วก็ได้เปรียบ
ถ้าวันนี้ได้ลงเรือมันไม่ใช่เพราะพี่ แต่มันเป็นเพราะตัวเราเองต้องเอาให้ถึง ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึง ต้องเอาให้ถึง
ถ้าเราเป็นแค่โรงเรียนในการพัฒนา แต่ว่าตัวเราเองไม่พัฒนาจบเลย เราเองก็ต้องคิดว่าทำอย่างไร คนที่อยู่ที่นี่ถึงจะประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องออกไป เราก็มีเวทีนะ เราก็พยายามสร้างเวทีให้เขารู้สึก คุณมีโปรเจกต์มีไอเดียอะไรก็สามารถที่จะทำได้ ลูกค้าโทรมาหาเราบอกติดต่อเรามาจาก YouTube มันเป็นโอกาสอะถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยคุณเสียโอกาส ตัวจริงออฟฟิศคุณจะเล็กๆก็ได้นะ แต่ถ้าในโลกออนไลน์มีคนติดตามคุณคุณได้เปรียบ อนาคตทุกคนจะต้องมีช่องคำถามคุณจะรีบทำวันนี้หรือจะรอในอนาคต แต่บอกเลยว่า หนีไม่พ้นที่จะต้องทำทุกคนจะมีช่องตัวเอง ถ้าเราเป็นคนชอบไปดูบ้านดูที่ดินดูคอนโดเนี่ยคุณมีพื้นฐานแล้ว อันดับถัดมาก็คือคุณต้องมีความฝัน คุณต้องมีทัศนคติ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ยถ้าฝันคุณไม่แรงมากพอเนี่ยคุณไม่มีศรัทธามากพอเนี่ยคุณหลุดแน่นอน คุณก็จะกลับไปทำอาชีพอื่น แล้วก็มีทัศนคติ ทัศนคติของคนสำเร็จอะถ้าทัศนคติคนสำเร็จคุณสำเร็จ ถ้าคุณมี3อย่างนี้นะคุณมีโอกาสทำเองก็ได้ หรือจะสังกัดใครก็ได้ คุณต้องสังเกตเยอะๆและทำเยอะๆแต่วันเมื่อคุณทำได้ คุณจะภูมิใจกับมัน แชมป์มวยโลกอ่ะมันมีรุ่น หลายรุ่นเลย ตั้งแต่รุ่นเล็กจนรุ่นใหญ่ ผมไม่อยากไปแข่งกับรุ่นใหญ่ไงเราก็ร่วงเลยครับ ผมอยากเลือกรุ่นแล้วก็เอ้ยผมจะเก่งรุ่นเนี้ยทำไมต้องไปขายแข่งกับเอเจนต์ที่เขาเก่งๆ ถ้าเราไม่ชัดเจนนะผมตายตั้งแต่ปีแรกแล้ว คนจะดูตรงนี้ทีวิ่งไปตรงนี้ที วิ่งไปตรงนี้ทีวิ่งตรงนี้ทีไม่มี area สังหารของเราเลย นี่ area สังหารของผมเข้ามาผมยิงตายเกลี้ยง เราเลยอยู่ได้ ถ้าเป็นเรื่องอื่นผมไม่สน แต่ถ้าเป็นเรื่องนี้คุณต้องมาถามผม ผมคลุกกับมัน ลมหายใจผมอยู่กับเรื่องนี้